สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Man United Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มกันที่ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานค่ะว่าเทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเดินทางกลับมาที่แคริงตันเรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมตัวทำงานตามปกตินะคะ หลังยังไม่โดนปลดออกจากตำแหน่ง สื่อเจ้าดังกล่าวอ้างว่าบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะปลดเขาออกแน่ละค่ะ หากว่าสโมสรประสบความพ่ายแพ้ในอีกสองเกมข้างหน้า หลังจากห้านัดหลังสุดในทุกรายการ พวกเขาไม่พบกับชัยชนะเลยนะคะ แม้ว่าจะแพ้เพียงแค่นัดเดียวคือแพ้สเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อสามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเผยว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่เทนฮากจะเสียงานของเขาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหากว่าเขาไม่สามารถพาทีมพลิกสถานการณ์ในอีกสองเกมข้างหน้าได้ สำหรับโปรแกรมในอีกสองเกมข้างหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นการเปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ก่อนจะบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ในบอลถ้วยยูโรปาลีกในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมซึ่งหมายความว่าหากสองเกมนี้ปีศาจแดงแพ้รวดก็จะทำให้สถานการณ์ของเทนฮากเลวร้ายหนักขึ้นไปอีกนะคะ กับการไม่ชนะเลยเจ็ดนัดติดต่อกัน อย่างไรก็ตามค่ะหลังการประชุมบอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลอนดอน ซึ่งผู้จัดการทีมวัย ห้าสิบสี่ ปีไม่ได้โดนปลดเหมือนที่สื่อพากันคาดหมายนะคะสกายสปอร์ตเผยว่าปีศาจแดงไม่ได้ทาบทามโทมัสทูเคิลเหมือนที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ประโคมข่าวแล้วค่ะ ทางนี้เชื่อว่ารุดฟานนิสเตรอย สตาฟโค้ชของทีมมีโอกาสได้กุมบังเหียนสโมสรแบบขัดตาทัพไปก่อน ในกรณีที่เทนฮากโดนปลดนะคะ เนื่องจากทางด้านของโทมัสทูเคิลซึ่งเคยคุมทีมเชลซีได้รับการแต่งตั้งจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ให้เข้ารับตำแหน่งกุนซือทีมชาติอังกฤษคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกเลิกสัญญาเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ The Athletic สื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าแมนยูตัดสินใจยกเลิกสัญญาการเป็นทูตสโมสรของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์ เฟอร์กูสันในวัย แปดสิบสอง ปีวางมือจากการคุมทีมแมนยูไปเมื่อปี สองพันสิบสาม หลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากกับการทำงาน ยี่สิบหก ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนได้รับบทบาททูตสโมสร ซึ่งเชื่อว่าได้เงินจากการทำหน้าที่นี้ปีละ สองจุดหนึ่งแปด ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ เก้าสิบหก ล้านบาทนะคะ The Athletic รายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟอภิมหาเศรษฐีแห่งเกาะอังกฤษ เจ้าของบริษัท เอนิออส และเจ้าของร่วมแมนยูแจ้งเฟอร์กี้ว่าสโมสรจะไม่ต่อสัญญาในฐานะทูตสโมสร โดยจะยังมีตำแหน่งในบอร์ดเพียงแต่เป็นในนามเท่านั้นนะคะ เซอร์อเล็กได้รับแจ้งในการประชุมแบบพบหน้ากับเซอร์จิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสโมสรกำลังพยายามลดต้นทุน และพวกเขาไม่สามารถจ่ายเงินให้ได้อีกต่อไป หลังจากจบฤดูกาลนี้ โดยก่อนหน้านี้แมนยูได้ปลดพนักงานไปราว สองร้อยห้าสิบ ราย หลังพบความซ้ำซ้อนในการทำงาน และช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่ายของสโมสร ซึ่งที่ผ่านมามีแต่จะเพิ่มขึ้นในทุกปีนะคะ หลังมีการปลดเฟอร์กูสันค่ะ เอริก คันโตนาตำนานกองหน้าของแมนยูเนี่ยออกโรงตำหนิบอร์ดบริหารปีศาจแดงเลยนะคะว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันควรจะได้ทำอะไรที่ต้องการในสโมสรจนถึงวันที่เขาหมดลมหายใจ การที่บอร์ดบริหารทำแบบนี้มันแสดงให้เห็นถึงการไม่ให้ความเคารพกัน ด้านริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษเชื่อว่าการยกเลิกสัญญาทูตสโมสรของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคือการที่เอนิออสกำลังส่งสัญญาณบางอย่างโดยเชื่อว่าถ้าเซอร์อเล็กยังถูกถอดจากตำแหน่งได้ก็คงไม่มีใครปลอดภัยที่แมนยูอีกแล้วทั้งนั้นนะคะ โดยเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเนี่ยรับเงินประมาณ สอง ล้านปอนด์ต่อปีในฐานะทูตสโมสรของแมนยูมาตลอด สิบเอ็ด ปี อย่างไรก็ตามค่ะ การยกเลิกข้อตกลงดังกล่าว มีแค่เรื่องทูตสโมสรเท่านั้น เซอร์อเล็กยังคงเป็นกรรมการสโมสรเช่นเดิม จากนั้นไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขึ้นแท่นทำสถิติเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ต้องสูญเสียเงินไปกับการรักษาอาการบาดเจ็บมากที่สุดในฤดูกาลที่แล้วนะคะ ซึ่งสูงถึง สามสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง ล้านปอนด์ หลังจากฤดูกาลก่อนทัพปีศาจแดงทำผลงานจบได้เพียงอันดับที่ แปด ซึ่งเป็นอันดับต่ำสุดนับตั้งแต่พวกเขาอยู่ในพรีเมียร์ลีกนั่นเป็นเพราะว่าทีมต้องเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะเล่นงานอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ทีมโชว์ฟอร์มได้ไม่เข้าตาแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลดัชนีอาการบาดเจ็บของนักเตะในยุโรปที่รวบรวมโดยบริษัทที่ปรึกษาประกันภัยระดับโลก ระบุว่าทีมปีศาจแดงต้องสูญเสียเงิน เพราะอาการบาดเจ็บไป สามสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง ล้านปอนด์ตัวเลขดังกล่าวคำนวณจากการนำค่าเหนื่อยพื้นฐานรายวันของนักเตะที่บาดเจ็บ มาคูณกับจำนวนวันที่พวกเขาลงสนามไม่ได้เพราะอาการบาดเจ็บนะคะ อีกทั้งทัพปีศาจแดงนั้นต้องเจอกับอาการบาดเจ็บมากถึง เจ็ดสิบห้า ครั้งตลอดทั้งฤดูกาล เป็นรองเพียงแค่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น เจ็ดสิบหก ครั้งค่ะ จากนั้นไปดูความพร้อมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ หลังจากที่นัดล่าสุดพวกเขาเสมอกับแอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อศูนย์เป็นอีกเกมที่ชวดคว้าสามแต้มอย่างน่าผิดหวังนะคะ ทำให้ณตอนนี้แมนยูลงสนามไปเจ็ดนัด พวกเขาชนะสองเสมอสองและแพ้สาม เก็บได้เพียงแค่แปดแต้ม ห่างจากพื้นที่ท็อปโฟร์หกแต้มและห่างจากโซนสีแดงอยู่ห้าแต้มนะคะ นัดต่อไปคือนัดที่แปดค่ะ พวกเขาจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ สำหรับความพร้อมของทีมในเกมนี้เทนฮากไม่สามารถใช้งานผู้เล่นอย่างลุคชอ ไทเรียงมาลาเซีย เลนี่โยโร และแฮร์รี่แม็กควายที่เจอปัญหาการบาดเจ็บนะคะ ส่วนนุแซมัสราอุยเข้ารับการผ่าตัดหัวใจหลังพบว่าเต้นผิดจังหวะ ขณะที่เมสันเมาส์อาจต้องพักหลังเจ็บศีรษะจากเกมที่แพ้สเปอร์ศูนย์ประตูต่อสาม ขณะที่คอบบี้ไมนู อเลฮันโดรกานาโช และอามัดเดียโล ทั้งหมดก็ต้องลุ้นว่าจะหายทันหรือไม่ละค่ะ คาดว่ากุนซืออย่างเอริกเทนฮากจะจัดทัพชุดที่ดีที่สุดลงสนามเพื่อคว้าสามแต้มให้ได้นะคะ โดยเกมนี้คาดว่าแมนยูจะยังคงมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้อังเดรโอนาน่า แนวรับสี่คนคาดว่าจะใช้จอห์นนี่อีแวนส์ มัตไทส์เดลิก ลิซันโดรมาติเนส และดิโอโกดาโล ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางใช้งานคริสเตียนเอริกเซนจับคู่กับคอบบี้ไมนูนะคะ ขณะที่แนวรุกคาดว่าจะส่งมาคัสแรดฟอร์ด บรูโน่แฟร์นันส์ และอามัดเดียโลคอยปั้นเกมให้โจชัวเซิร์กเซ่ที่คาดว่าจะลงเป็นกองหน้าตัวเป้าค่ะ ด้านสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก แมนยูชนะมา สาม ครั้ง เบรนท์ฟอร์ดชนะ หนึ่ง ครั้ง และเสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะคะ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ครบทุกทีมเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ